เซ็ตกระเป๋า Ep3 จากการรีไซเคิลเสื้อผ้าทำงาน 1 ชุด นำผ้าที่เลาะจาก EP 1 มาทำกระเป๋าใส่ของจุกจิกกันค่ะ รายละเอียดของอุปกรณ์อยู่ที่คำอธิบายนะคะ ผ้าชิ้นหน้า ผ้าใย รีดผ้าใยติดกับผ้าชิ้นหน้าทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ นำผ้าซับในมาวางประกบ เนาและควิวตามชอบ ขีดเส้นเพื่อควิวเลยค่ะ เย็บแล้วเป็นแบบนี้นะคะ อีกด้านค่ะ วางด้านถูกเข้าหากันเย็บติดกัน1เซนค่ะ เอาแพทเทิร์นมาวางที่มุมกระเป๋าทั้ง4ด้าน ขีดเส้นแล้วก็ตัดออก ใช้ส่วนโค้งด้านนี้นะคะ ตัดออกแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ นำผ้ากุ้นขนาด 2.5 เซนมากุ้นโดยรอบ เป็นแบบนี้ค่ะ ใช้ผ้ากาวชนิดบางนะคะ รีดทับรอยเย็บตรงกลาง นำซิปขนาด 15 เซนมาติดที่ปากกระเป๋าทั้งสองด้าน เนาแล้วก็เย็บค่ะ นำที่ห้อยซิปมาตกแต่งเพื่อความสะดวกและสวยงาม สอยด้านข้างซิปให้เรียบร้อย เย็บส่วนที่ต่อจากซิปให้ติดกันค่ะ ขีดเส้นที่มุมกระเป๋าขนาด 4 เซน เย็บแล้วก็ตัดออกนะคะ นำผ้ามากุ้นค่ะ แบบนี้ กลับกระเป๋าออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดของกระเป๋าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยเข้าชุดกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ